มาจ้าทุกคน วันนี้ทานข้าวเปียกเส้น พากันมาหลายคน เสียงก็จะเสียงดังอุ่นอัวนิดนึงนะคะ
เห็นบ่
ตลาดที่พรเพชร ตลาดพรเพชร ออกกำลังกายเร็วๆ ก็เลยมาเลยพุ้นนะ คิวก็หาย คิวก็ไม่มี
ยกเว้นมันเฮ็ดมกเฮ็ดเหียจังเอาเข้าปาก
เออ เดี๋ยวอัดคลิปนะจ๊ะ
มา มา
มา
มา มา มา โอ้ บ่เอา บ่เอา เจ้าเอาหยังมาใส่ ข่อยบ่เอา โอ้ เอากินลูกกิน
นี่ข้าวเปียกเส้นปลาพี่น้อง เอ้ย มากินเด้อ มากินนำกัน
ป้อมร้านนี้เขาเฮ็ดแซ่บ
แม่นะ
แถวตลาด
แต่เขาจะให้
พรเพชร
ไม่ มันเป็นเส้นเล็กไงน้อย มันไม่เหมือนเส้นใหญ่นะ
ก๋วยจั๊บเวียดนามไก่ทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอันตลาดให้เบิ่งเด้อ ตลาดเขาสะอาดสะอาดอยู่จังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้อง สะอาดมาก
สะอาดมากเลย อาหารการกินก็โอ้โห
อาหารก็เยอะ
กินได้ไหมลูก ลุยเลยค่ะ ข่อยบ่ได้
อย่าเอามือจับลูก อย่าเอามือจับ
เอามือลุยเลย
ใช้ช้อน ใช้ช้อน อ้ำ อ้ำ
ถ้ามามุกดาหารจะชอบเข้ามาทานข้าวเปียกเส้น ก๋วยจั๊บ แกจะ เจ้านี้แหละที่เราทานประจำ ก๋วยจั๊บนี่แกจะให้แบบ ถ้าพิเศษในไส้แบบแน่นๆ เลย มากับเหลนพี่น้อง มากับน้องสาวน้องป้อม เออ มานั่งกับหลาน
เออ มานั่งกับหลาน
อ๋อ พี่ติ๊กนี่สั่งก๋วยจั๊บนะบอ
ไง อุ้ย ก๋วยเตี๋ยวก็น่าอร่อย ไง
ขอบคุณเจ้าภาพ น้องสาวเพิ่นสิเลี้ยง
บ่ได้
แต่ก๋วยจั๊บจ่ายเอง
เขาให้กินพอกินได้
โอ้ย ข่อยเป็นคนตลกเลยพี่น้อง เป็นคนจริงใจ
ให้พอกินได้นะ อร่อย
เยี่ยม เยี่ยมเลย
ข่อยก็เป็นมันอันมีอันปฏิสัมพันธ์เด้ ตื่นเช้ามานะ มาหาเลาะเบิ่งแถวตลาด <laughs> ปฏิสัมพันธ์หาแนวกินแซ่บๆ พี่น้อง <laughs> อร่อยนะทุกคน ดูสิ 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 พี่น้องป้องปาย ดูสิ ดูสิ
เอาลูกเอา เวลาเฮามาหมู่เฮาสิมากินร้านนี้
ผัก
แกทำอร่อย
เออ
น้ำซุปก็หอมหอมกลิ่นน้ำซุป
สะอาด เบิ่งแม่โต๊ะบ่มีของเลย
ใช่ ใช่ อันนี้ทางตลาดนะเป็นคนจัดให้
เหรอ
บูธร้านค้าจะต้องสะอาด เจ้าของตลาดเขาดูแลดีมากทุกคนตลาดพรเพชร โซนข้างหน้าก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าโซนข้างหลังก็จะมีอาหารสดผักผลไม้อาหารทะเลนะคะทุกคน
เหรอ
อยู่หน้าโรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะทุกคนตลาดนี้นะ
มากครับ
เอายาทำเอายาป้อน ใส่ผัก
โอ้โห มากับคุณเหลน มากับน้องป้อมน้องน้อยน้องป้อมนี่ลูกตำรวจด้วยกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆน้อยนะพี่น้องเอ้ย มากันหลายคน
กินผักพร้อมแล้วป้อม คุณ เด็ดตัวงอหยิบตัวงอใส่ปากเจ้าของพร้อมอ่ะลูกกินลูกกิน เอากินอีหละ กำลังกินผักพร้อม มามา มามาเอายายเข้าปากให้ อ้ำอ้ำ เยี่ยม เยี่ยมเลยอ้าคำกว้างๆลูกเวลากิน กินคำกว้างๆ no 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 ไม่เอามือตักสกปรก อ่ะเดี๋ยวยายตักให้ เอออย่างนั้นแหละอ้าคำกว้างๆผักโอ้จะเอาผักโอ้อยากกินผัก
มากับน้องป้อม ลูกตำรวจด้วยกันเล่นกันตั้งแต่เด็กๆน้องป้อมทานอะไรคะได้อะไรคะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้ทางนี้ อร่อยมากเลยทานจนหมดถ้วยแล้วนี่ไงคะบรรยากาศ ที่ตลาดพี่น้อง เป็นกันเองได้สะอาดสะอ้านปลาเผาก็มีส้มตำก็มีนู่นทางนู้นก็จะเป็นฝั่งตลาดผักสดผลไม้อาหารทะเลเดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินดู นี่จะเป็นตลาดสด นะคะทุกคนพรเพชรมุกดาหารจะมีของขายทุกอย่างอันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งหนังวัวหนังควายผลไม้ผักปลามีครบหมดโอ้ดูหอยเดื่อเพื่อนจ๋า เอาตะกะ อันนี้หอยเดื่อ พากันมาตลาด ปะปะ
ตายแล้วยายติ๊กนะ พาข่อยให้เอาหลานมาตลาด เจ้าของแล้วย่างเข้ามา ทางนี้ได้อุ้มเอาหลาน เพราะว่าหยังรู้บ่ นางตลอดไปเลย นางบ่อาบอีหยัง นางก็อยากเบิ่งอยาก
เออ หลังจากพากันทานข้าวเสร็จแล้วก็พากันเนี่ย มันจะเชื่อมต่อกับร้านอาหาร แล้วก็นี่เป็นตลาด
หอยภูเขานี่ป้า
น้อยมาดูหอยเดื่อ จะบ่ซื้อเมือลวกจิ้มแหม
ตัวบักใหญ่
อันนี้หอยเดื่อมันขมบ่ฮึ อันนี้หวาย อันนี้ผักกาด
เอ้า เป็นผักขมบ่แม่บ่ อ๋อ
ซื้อไปคั้นส้มแม่เนี่ย ซื้อไปคั้นส้ม เนี่ยคั้นส้มแซ่บได๋ เนี่ย
ลวกกินต้องผัก เออ ผักนี้
เอาผักดองนี่แม่
กินกับลาบ เออ นี่ต้องผักนี่ลวกอร่อย มันจะออกหวาน
นี่ไง ปลาหมึกแห้ง แนวแซ่บ นี่มีปลานิลแดดเดียวด้วยนะทุกคน พากันมาซื้อปลาที่ตลาดพรเพชร เนี่ย บรรยากาศยามเช้า มาแต่เช้าเลยวันนี้